เดินสู่อิสรภาพบทที่สิบสี่ความหนักอึ้งแห่งอุปทานขันธ์เช้าวันถัดมาผู้เขียนได้มุ่งหน้าสู่อำเภอฮอดตลอดเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่ร่มรื่นและมีอากาศหนาวเย็นผู้เขียนก้าวเดินด้วยความสบายใจจิตใจจึงตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจและการก้าวเดินอย่างเป็นจังหวะระยะทางกว่าสิบแปดกิโลเมตรในช่วงเช้าดูเหมือนจะผ่านไปโดยที่ความหมายของระยะทางและเวลาไม่อาจเข้ามารบกวนจิตใจที่สงบนิ่งของผู้เขียนได้แต่แล้วในความเงียบสงบนั้นมีรถบรรทุกคันหนึ่งที่ขับแซงไปแล้วก็ได้วนกลับมาจอดชายวัยกลางคนที่ต่อมาทราบชื่อว่าคุณสุรศักดิ์ได้ลงมาทักทายเขาจำผู้เขียนได้ว่าเคยเห็นผู้เขียนที่ตลาดแม่แจ่มเมื่อวานนี้และอยากจะชวนขึ้นรถไปด้วยกันแม้ผู้เขียนตั้งใจที่จะก้าวเดินแต่เพื่อรักษาน้ำใจไมตรีจึงไม่ต้องการที่จะสร้างความลำบากใจให้กับคนอื่นผู้เขียนจึงได้ยอมขึ้นรถไป ในช่วงสั้นๆบนรถคันนั้นคนขับพยายามที่จะยื่นเงินมาให้กับผู้เขียนเพื่อเป็นการสนับสนุนการเดินทางแต่ผู้เขียนปฏิเสธไปด้วยความสุภาพและแจ้งกับคุณสุรศักดิ์ไปว่าตนเองนั้นตั้งใจที่จะไม่ใช้เงินตาและเมื่อคนขับได้เข้าใจในตัวของผู้เขียนจึงได้เก็บเงินไปและได้ยื่นข้าวต้มมัดที่ตนเองนั้นมีติดไว้อยู่ในรถเพื่อเอาไว้ให้ผู้เขียนได้ประทังความหิว และเมื่อผู้เขียนแยกจากกับคุณสุรศักดิ์ที่ทางแยกผู้เขียนเดินมุ่งหน้าต่อไปสู่อำเภอฮอดแต่การเดินทางในช่วงบ่ายนั้นพิษไข้เริ่มกำเริบขึ้นอีกครั้งและที่หนักที่สุดก็คือผู้เขียนมีอาการเจ็บปวดที่หัวไหล่จากการที่ถูกสายเป้นั้นกดทับผู้เขียนจึงได้แวะพักที่ป้อมตำรวจและได้ดื่มน้ำร้อนจากนั้นจึงได้กินข้าวต้มมัดที่คุณสุรศักดิ์ได้ให้มาเพื่อใช้ประทังความหิวก่อนจะเดินทางต่อไปจนถึงอุทยานแห่งชาติออบหลวงจิตใจของผู้เขียนอยากจะพักค้างคืนที่นี่แต่เมื่อเห็นป้ายค่าธรรมเนียมผู้เขียนจึงต้องถอยออกมาเพราะติดเงื่อนไขในเรื่องของการใช้เงิน ผู้เขียนจึงได้มุ่งหน้าต่อไปตามเส้นทางเลียบแม่น้ำแม่แจ่มสู่อำเภอฮอดเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่สวยงามแต่ภายในจิตใจของผู้เขียนกลับขุ่นมัวไปด้วยความเจ็บปวดผู้เขียนต้องพยายามเดินด้วยท่าทางที่แปลกๆโดยการเอามือไขว้หลังบ้างสอดบ่าบ้างเพื่อพยายามที่จะรับน้ำหนักเป้แทนหัวไหล่ที่ตอนนี้นั้นโดนกดทับจนแทบจะทนไม่ไหวจิตใจที่เคยผ่องใสในช่วงเช้ากลับเริ่มสับสนวุ่นวายจนกระทั่งผู้เขียนได้ระลึกว่าตนเองนั้นกำลังจะผิดสัญญากับตัวเองที่ว่าจะเดินด้วยจิตใจที่เบิกบาน ผู้เขียนจึงได้หยุดพักที่โคนต้นไม้ใหญ่นั่งก้มลงกราบขอขมาเหมือนพระภิกษุที่กำลังปลงอาบัติเพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์จากความขุ่นมัว เมื่อจิตใจเริ่มโปร่งเบา ผู้เขียนหยิบรูปประคำขึ้นมาภาวนามนต์ปรัชญาปรมิตา มนต์บทนี้ศักดิ์สิทธิ์และมีความหมายต่อตัวผู้เขียนมาก เพราะมันได้นำพาความทรงจำย้อนกลับไปสู่วาระสุดท้ายของแม่ของผู้เขียน ผู้เขียนระลึกถึงได้ว่า ตอนที่แม่ของผู้เขียนกำลังจะจากไปนั้น ผู้เขียนได้โอบกอดแม่ของเขา และท่องมนต์บทนี้เพื่อพยายามที่จะส่งผ่านกระแสจิตให้แม่ของตนนั้นข้ามพ้นความเจ็บปวดไปสู่ความสงบ การภาวนานี้จึงทำให้ผู้เขียนกลับมาพิจารณาความเจ็บปวดของตนเอง ในการเดินว่าจริงๆแล้วความเจ็บปวดนั้นมันเป็นเพียงแค่ความว่าง และจากการพิจารณาดังกล่าวทำให้ผู้เขียนนั้นสามารถมีแรงที่จะก้าวเดินต่อไป จนถึงอำเภอตัวเมืองฮอดก่อนเวลาข้ามได้ ที่อำเภอฮอด ผู้เขียนหลงทางเล็กน้อย จนไปเจอกับเจ้าหน้าที่เทศบาล ที่ชื่อคุณธนิต ซึ่งมีน้ำใจ ขี่มอเตอร์ไซค์พาผู้เขียนนั้นไปส่งที่วัดมัคคาราม ที่นั่นผู้เขียนได้รับการต้อนรับอย่างดีจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสและพระเกียงศักดิ์กิติคุโน ผู้เขียนได้อาบน้ำชำระล้างร่างกาย และได้กินแกงร้อนๆจนร่างกายนั้นได้เริ่มฟื้นตัวจากพิษไข้ และในค่ำคืนนั้น ผู้เขียนได้ทำการรื้อกระเป๋าเป้ของตนเองออกมา เพื่อที่จะทำการจัดสิ่งของทำให้ผู้เขียนได้พบว่ามีสิ่งของมากมายเหลือเกิน ที่บรรจุอยู่ภายในเป้ที่ตนเองนั้นได้แบกมาด้วย ผู้เขียนเกิดความตระหนักระลึกขึ้นมาได้ว่า ตนเองนั้นต้องการจะเดินเพื่อตั้งใจที่จะละทิ้งตัวตน แต่กลับแบกวัตถุสิ่งของที่หนักอึ้งมากถึงสิบกิโลกรัมติดตัวมาด้วย วินาทีนั้นเองผู้เขียนเกิดปัญญาญาณสว่างวาบขึ้นมาว่า น้ำหนักของเป้เปรียบเสมือนน้ำหนักของอุปทานขันธ์ ผู้เขียนตระหนักว่าตัวกูของกูนั้นคือภาระที่หนักอึ้งที่ตนเองนั้นแบกไว้มานาน ภาระทางกายก็คือเป้ ส่วนภาระทางจิตใจนั้นก็คือความยึดมั่น จริงๆแล้วมันคือสิ่งเดียวกัน และผู้เขียนนั้นต้องปลดปลงมันลงเดี๋ยวนี้ คืนนั้นผู้เขียนจึงได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าพรุ่งนี้จะหยุดเดินชั่วคราว ผู้เขียนต้องกลับไปที่เชียงใหม่เพื่อเปลี่ยนกระเป๋า และเอาของที่ไม่จำเป็นออกไป และเพื่อกลับไปยืนยันกับภรรยา ให้ภรรยานั้นได้คลายกังวลว่าผู้เขียนนั้นพร้อมแล้วจริงๆกับการเดินทางระยะไกล วันรุ่งขึ้น ผู้เขียนจึงได้นั่งรถกลับไปที่เชียงใหม่ พอถึงบ้านร่างกายของผู้เขียนที่ฝืนทนมานานก็ทรุดลงด้วยพิษไข้โดยทันที ในช่วงที่พักฟื้นอยู่ที่บ้านนั้น ภรรยาคู่ชีวิตของผู้เขียนก็ได้ช่วยจัดกระเป๋าให้ใหม่ และเอาสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไป จนกระทั่งเหลือสัมภาระที่จำเป็นจริงๆ แค่เพียงแค่ห้ากิโลกรัมเท่านั้น เบาลงทั้งกาย เบาลงทั้งใจ และผู้เขียนก็พร้อมแล้วที่จะกลับไปก้าวเดินต่อไป ณที่ตนเองนั้นได้เคยหยุดพักไว้ ณจุดเดิม